มาค่ะกินส้มโอกับน้องแอนนะคะน้องแอนไม่สบายค่ะเสียงในฟิล์มค่ะอันนี้จะปอกส้มโอค่ะน้องๆข้างบ้านเอามาฝากค่ะ เนี่ยแพ้ฝุ่นผ้าไหมค่ะ หยุดเขาคือไม่ไหวค่ะแต่งานยังไม่เสร็จค่ะงานเสร็จวันอาทิตย์ค่ะก็ให้น้องๆไปค่ะ โอ้ไม่ไหวเลยค่ะ ทั้งฝุ่นผ้าทั้งอากาศ งอมเลย เลยไม่ได้ไปหาใครค่ะไม่ได้ไปห้องใครด้วย เนี่ยจะปอกส้มโอไว้กินค่ะ ส้มก็มีอยู่ค่ะมีทั้งส้มมีทั้งขนมมีทั้งข้าวต้มมีทั้งโจ๊ก ดีหน่อยค่ะถ้าไม่สบายแล้วสามีกับลูกดูแลดีมากเลยค่ะ หน้าตาก็โรยๆค่ะคนไม่สบาย เปลือกหนาด้วยค่ะ ถ้าไม่สบายน้องแอนจะชอบกินนี่แหละค่ะกินส้มโอกินส้ม มีวิตามินซีสูงค่ะช่วยได้เยอะ ไม่รู้จะนั่นปะไม่รู้จะอร่อยปะ เดี๋ยวจะปอกดูค่ะ เดี๋ยวเที่ยงสามีก็จะมา พาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆค่ะพาไปซดร้อนๆ น้องแอนกินข้าวกินไม่ได้เยอะหรอกค่ะเจ็บคอค่ะฝุ่นผ้าเข้าในจมูกค่ะผ้าไหมอ่ะที่น้องแอนไปขายนั่นนะคะ เข้าในจมูก จมูกจะเน่าอยู่แล้ว ไม่ไหวโหมงานหนักค่ะ ไม่ไปก็ไม่ได้ เราเป็นหลังบ้านต้องหนุนหลังให้สามีค่ะ เจ็บคอ บอกให้สามีเขาเป็นตัดดูตลาดในเมืองว่ามีนั่นไหมมีมะขามป้อมไหม เพราะว่าน้องแอน ไอ้นั่นจะเอามะขามป้อมมาจิ้มกับเกลือแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ ถ้าไอถ้าเจ็บคอ <coughs> โทษนะคะ ตาโรยเลยค่ะ ไม่สบายเนี่ยโห เจออากาศหนาวเจอฝุ่นผ้าไหมไปเนี่ยโหแสบจมูกค่ะ ก็ทนไปอยู่หลายวันเหมือนกันค่ะนี้ไม่ไหวเลย เลยบอกโอ้ยพี่ไม่ไหวจริงๆแหละ <laughs> น้องบอกเดี๋ยวหนูจะจัดการเองก็ให้เขาจัดการเองเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ ต้องส่งไอ้นั่นอะ เช็คงานผ้าไหมแล้วก็ส่งค่ะส่งเจ้าหน้าที่เขาแต่น้องแอนคงไม่ไปหรอกค่ะไม่ไหว กินยาแล้วก็นอนดู TikTok ดูอะไรไปเพลินค่ะ ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านใครอย่าว่านะคะ น้องแอนไม่สบายจริงๆค่ะถ้าน้องแอนสบายน้องแอนก็ไปค่ะ แต่เมื่อคืนนี้ก็ไปบ้านลุงมงคลอยู่ค่ะไปคุยกับแกคิดถึงแกแกเพิ่งขึ้นมา เพิ่งมาขึ้นไลฟ์ ป้าเขาไปทำงานเพิ่งมาค่ะ ไป กระเช้าเย้าแย่แกเล่นเฉยๆอะเมื่อคืนเนี่ยตัวเองก็จะไม่ไหวค่ะเสียงก็โอ้โห เสียงแหบค่ะ เนี่ย เดี๋ยวน้องแอนปอกเสร็จน้องแอนจะเอามาให้ดูนะคะว่าเนื้อเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ